สวัสดีครับ ผมปองคุณ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆซักรองเท้ากันนะครับ อุปกรณ์มีกะละมัง รองเท้า แฟบ แปรงสีฟันไว้ขัดด้านในรองเท้า แปรงอันใหญ่ไว้ขัดด้านนอกรองเท้า แล้วอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือเก้าอี้ เรามา เริ่มซักกันเลยนะคะขั้นแรกแกะเชือกรองเท้านะครับ เมื่อเอาเชือกรองเท้าเสร็จแล้วขั้นสองใส่แฟบครึ่งช้อน แล้วก็ใส่น้ำ ให้มิดรองเท้า เมื่อมิดแล้วนะครับให้เราใช้แปรงใหญ่ ขัด ด้านข้างด้านบนด้านเดียวด้านล่างนะครับให้ครบทั้งสี่ด้านครับ ให้ขัดทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ให้ใช้แปรงเล็กขัดด้านในรองเท้านะคะ ข้างในใช้แปรงเล็กขัดนะครับ แล้วเมื่อเสร็จแล้วให้เราเชือกรองเท้ามาขัดกันนะครับ ขัดยังไงก็ได้นะคะ รองเท้าโอออกมา ขั้นตอนสุดท้ายล้างน้ำเปล่า2 ครั้งครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ